สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง สวัสดีครับแม่ไอดี อ๋อวันนี้คือใส่เสื้อจองามเนี่ย คือใส่เสื้อสีดำงามแต่วันนี้
จอเสื้อจอ
สีดำ
สีดำนู่น
อันนั้นมันสีดำนั่นนะ
เสื้อเขาอันนี้บอกว่าเสื้อเขา
อันนั้นมันสีดำนะ
เอาเหรอ
เอา มีใครฝากอะไรมาให้มาบอกหน่อยมา โอ้พี่ น่าจะเป็นพี่หญิงเกาหลีอ่ะ
เราไม่รู้
ฟ้าของภายในมาหิวซอยข่อยแน่แม่ที่ไปให้ภายในนี่
มีชื่อติดอยู่ อ๋ออยู่เสียผิด
อันนี้พี่หญิงเกาหลีพ่อตุ้ยโอ้ขอบคุณครับ อันนี้ น้องฮักแพงแม่หญิงเกาหลี อันนี้ พี่ป๋อมแปม อันนี้ ทีมแอดมินหอยก็ดีแท้ มา เอาพี่น้อง บอพี่หญิงครับบอตุ้ยรับไปเด้อครับนี่ อ่ะ เนี่ย หากว่าที่ไหนลูกสาว ก็มีขอบคุณป่วนพ่อพร้อมพงษ์ด้วยเอาไว้ก่อนนอนนะ ยูช่วยหน่อย ขอบคุณพ่อพร้อมพงษ์กับพี่อะไรนะครับเพิ่นฝากสนับสนุนให้ค่าขนมให้หลานฮักแพงนะพี่น้องเอาไป ซอยกัน แม่นมป๋อมแปมแอดมินรถตู้ ต่ออยู่ซอยก่อน ไปแม่ไป ทั้งพี่ดู โอ้ พี่แอดนี่ไง นี่ไงนู่นไง นู่นไงแอดมินน่ะนะ
ทำไมแม่ไปฮักแพงอะไรก่อนแล้วค่อยไป
ไปสั่นไปโอ้ยไป นี่ครับพี่น้องอย่างนะ อย่าง นี่ครับพี่น้องโอ้ อยู่ทางไหนเนาะบ้านนี้ นี่ครับพี่น้อง ลิขสิทธิ์เนาะเบิ่งกันละเบิ่งละบ่เหลือ คุณละพี่น้องพาไปเบิ่งก่อนว่าจะอยู่ทางไหนเนาะพี่น้องโอ้ นี่ครับพี่น้อง ผมขออนุญาตบอกแทรกเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอย่ามันลิขสิทธิ์พี่น้อง เดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยวไปหาเบิ่งให้ ปอมแปมปอมแปมอยู่ทางไหนเนาะบ้านนี้ น้องอ่ะฮักแพง ลูกสาวเอา นี่ครับพี่น้อง ทางไหนเนาะบ้านนี้ ทางไหนล่ะ <coughs> ฮักแพงนั่งตรงไหนอะฮักแพงอะ
ยังไม่มากำลังมาน้องตื่นเมื่อกี้นี่
อยู่ตรงไหน
ตื่น เดี๋ยวมารถเหรอครับ
นี่ครับ เอ้ยพี่น้องขออนุญาตวอแทรกหน่อยนะพี่น้องเพราะว่ามัน ลิขสิทธิ์พี่น้องจังได๋บ่ตุ้ยก็ต้องขออนุญาตวอแทรกนิดนึง นี่ครับพี่น้อง นี่ เอา ยัง โอ้มาแล้วมาแล้วเจอแล้วมา โอ้นี่ครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว แอดมินแอดมิน มาเอาของแล้วแอดมิน แอดมินรถตู้มาเอาของแล้ว เดี๋ยวจะเลี้ยงน้ำด้วยนะ มาเอานี่มาให้ก่อนมาเดี๋ยวไอ้แป้งรับก็ได้
จากไหนคะนี่
จากพี่หญิงเกาหลีขอบคุณพี่หญิงเกาหลี
เมื่อวานดีกว่าพี่หญิงเกาหลี
บอกคนละคนนี้พี่จอยอันนี้พี่หญิงเกาหลีถ่ายรูปก่อน รับแล้วนะรับนะอวยพรพี่หญิงหน่อย
ขอให้พี่หญิงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ส้มตำอ่ะเฮ้ยของทีมเรานะ
นี่มา
เดี๋ยวพี่หญิงเกาหลีขอบคุณพะแน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับส้มตำนะคะ
เดี๋ยวของพี่จอยเดี๋ยวพ่อจะซื้อน้ำให้
นี่
แล้ว
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆเนาะโอ้ยขอให้ร่ำรวยบัดนี้มีฝากให้ลูกสาวน้ำครับพี่น้องฮักแพงมา มาแม่ แม่มา พวกสุภาพกันว่าเรื่องอย่างนี้ดากท้องอย่างนี้ มามา มามามา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ของแม่ยิงบอก
ใช่ให้ลูกสาวหน่อยลูกสาวรับหน่อยลูกสาว ถือหน่อยถือหน่อยถือหน่อย
ของไม้ครับของ
เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณแม่หญิงเกาหลีหน่อยเร็วหันมาพี่หันมาพี่พี่ หันใส่กล้องพี่ลูกขอบคุณแม่หญิงเร็ว
พอดีเลยต้มวันยิ้วขอยำแรงดี
มา แล้วก็มีค่าขนมด้วยนะจ๊ะพ่อส่งให้แล้วนะบัญชีส่งมาแล้วส่งมาครับพี่น้อง นี่ครับไปพาไปนอนพักผ่อนตาลอยหรอ
สวัสดี
ไอ้ปอมแปมอยู่ไหนอะปอมแปมอะ นี่ครับลูกสาวข่อยโอ้ย
นางเอกปอมแปมบ่ครับเนี่ย
เด็กใหม่
ปอมแปม
แม่ค่ะ น้ำบ่อาบ
โอ้ยสวัสดีครับพระเอกวรชัย สวัสดีครับพระเอกวรชัยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยครับพี่น้อง ว่างนี่อันเขาเรียกยังนะบ้านเก่าด้วยเนาะหลังแรกเลย
หลังแรก
เปลี่ยนทรงนี่
ยากยากวนนี่นะครับพ่อนี่แหละยากก็พ่ออีกแล้วอย่านะ
บุญเดียนบุญเดียน
<laughs>
ตอดนะจ้ามันบ่ตอดแล้วมันติดตามเอาครับ
โอ้ย
นั่นล่ะแน่มันมัก
คือว่าของเหรียญได้เนาะ
<laughs>
งูสิงตาเดียวงูเขียวหางใหม่เนี่ย หยังมันนี่เล่นกันนะเล่นกันนะบัดเดี๋ยว
เออระวังพ่อนะจ๊ะ เนี่ยมันมากดิ
มันขาด
แม่เนาะ
เมื่อไหร่ใส่ทานเนี่ย มือเนี่ยเขาใส่โซลาร์เซลล์ซัด
ว้าย ลูกสาวได้นอนอีกไหมนะ ยังไปไหนมา อย่าไปหาผู้ชายเหรอ
ไป
โอ้โซ่ปัญหาใสมากเพิ่นไปเสาลงหลุมมาก
ยังไม่ได้นอนนี่
แล้วลงหลุมเหนียวเหรอ
มันไปหาผู้ชายมา แอดมินไม่ทำหน้าที่เลย ไปหาเมีย อู้เสียดายของ นี่ครับ โอ้ ลูกสาวข่อย อ๋อ ลูกสาวข่อยหมานตัวเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจัดการอีก เดี๋ยวไปหนึ่งก่อน นี่ครับพี่น้อง ไป อีหล่าข่อยคือตาลอยแท้ลูก นอนอิ่มไหมลูก โอ้ย หิวไส้ หิวไส้ ให้พวกพี่ พ่อพี่มาหาโยงให้ อีหล่าจะกินหลายเด้อ ตำบักหุ่งน่ะ แต่แซ่บนั่นแม่หญิง เพราะทำไมแม่หญิงเกาหลีอ่ะ โอ้ โอเข็ม
ฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อเข็ม ผู้ใดพาเอิ้นพ่อ
อ่ะ
แล้วเป็นพ่อ
ได้คุยกับพ่อเข็มแล้ววะ
ไผจ้า
ไผจ้าพ่อเข็มมาซะ เอาละ ไผจ้าพ่อเข็ม ใส่จ้าพ่อเข็มเอา อีหล่าไปหาเพิ่น ไปหา ขอพรกับเพิ่นลูก ไปขอพรกับเพิ่นจักหน่อย
พ่อสิบอกเด้อ แนวมันดีก็จังเอิ้นนำหมู่เด้อลูกเด้อ อันแนวมันบ่ดีก็อย่าเอิ้นนำหมู่ หมู่เขาพาเอิ้นพ่อนี่เขาเว้าหยอกกัน
บ่ได้เว้าหยอกจ้ะ
แต่จริงๆน่ะเขาเรียกกันพี่เข็ม
ไม่ใช่ พ่อลุงนี่
เห็นพ่อโจว่าเอิ้นว่าพี่
ลูกคนใหญ่เจ้าก็อายุหลายกว่าน้อง
เออ
โอ้ย
โอ้ย
บ่แม่น แม่นแล้วเนี่ยรุ่นฮอตดี้ รุ่นเดียวกันเลย แม่น
พ่อเอิ้นพ่อที่ปีหนึ่งแม่
เป็นน้องไม่ยอดอีกสิ
พ่อฮอตลุงเข็มเดีย
บ้า แม่ยี่หล่าพ่อมันพ่อแซมตัวลูก
เอาเนี่ย
เอาหมอลำวงนี่มันไม่ได้เกิดโดน
เดี๋ยว เดี๋ยว พยายามไปบอกนะ
อันนั้นก็พ่อแซมนี่แหละพ่อแซม
ไปลูกไป เดี๋ยวจังมา ไป ไปนั่น ไปนี่
อันนี้ลุง
เดี๋ยวเราไป ไปพัก จะคุยกัน อ่ะ รับ โอเค เอา ไป ไป พ่อลุงเข็ม เนี่ย เจอพ่อยุทธพอดี ไปเดินไป ตรงไหนเต็นท์ไป นี่ครับพี่น้อง เออ สวัสดี สวัสดี เออ นี่ครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีแม่จอยด้วยนะน่ะ เออ
ขออนุญาตด้วยครับ
ขออนุญาตด้วยครับ เอาเต็นท์อยู่ตรงไหนอ่ะ เออ
ทางไหน ทางไหนเต็นท์
อยู่ทางไหนล่ะวะเนี่ย
น่าจะอยู่ข้างเต็นท์พ่อโจ
นี่เต็นท์พี่ป๋อมแปมอยู่ทางนี้
ไม่ เขาอยู่ เขาแยกแล้ว
เอาไปเต็นท์ไหนล่ะ
คือครูเอให้ก่อน ให้ครูเอให้ใช้ยืมใช้ก่อน ไปเดินไปดู
มันก็มีเต็นท์ไงสีขาว
เออ ไปดู เราไปดู ไป เราไปดู ตรงไหนพี่ป๋อมแปมอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่ป๋อมแปม เต็นท์อยู่ติดกับวงอิง
ไปเดินไปดูไป
เต็นท์สีขาว
โอ้ โอ้ อันนี้บ่แม่ฝ้าย นี่บ่แม่ฝ้ายจะสอนน้องนี่บ่ ฝากแม่ฝ้ายด้วยนะ
เบิดวงสิบ่ฝ่ายเดียวนี่บ่ มันหลายฝ่ายอยู่สิ
ฝากแม่ฝ้ายด้วยนะ
ได้ค่ะ
ขอดูลูกสาวหน่อย เออ เออ
จะป๋อมแปม
ร่างไหนนี่ ร่างไหน
ร่างอาบน้ำแล้วเด้ ร่างอาบน้ำแล้วไม่
โอเค นี่ครับพี่น้อง เอา
อาบแล้ว
เอาครับพี่น้องมาเบิ่งกันเอา
ว่าน้องนั่งเต็นท์แยก
เอาเต็นท์สีขาวเมื่อกี้ที่เราเห็นน่ะบ่
อยู่ไหน
ของแอม
นี่บ่ โอ้ โอ้ เดี๋ยว นี่ครับพี่น้อง เอา
เต็นท์นี้แหละ
แล้วมีพัดลมไหมเนี่ย ยังไม่เห็นเจอเลย
เต็นท์นี่แหละพี่ว่าเต็นท์นี้ทำอะไรให้น้องอะไร
แลกให้ลูกสาวนั่นแหละครับ
เพราะว่าเขาโอนเงินมาแล้ว
อันนี้ผ่านบ่าวตุ้ยครับ ตัวนี้ผ่านบ่าวตุ้ยเพิ่นครับ ตัวนี้ ส่วนของเพิ่นบ่ฮู้ครับตัวนี้
บ่าวตุ้ยลาวเป็นกองเชียร์ของบรรดาเด็กใหม่เด้
ทุกคนครับ บ่ได้แม่นกองเชียร์หรอก คือแบบ เคยหยังวะ
เอฟซีเขาผ่านแบบโดยบังเอิญ
ผ่านครับ ผ่าน ผ่าน เอาให้เพิ่นพักผ่อนมื้อนี้บ่ยากแล้วบัดนี้ พี่ปอมแปมอยู่ไหนอะ พี่ปอมแปมอยู่ไหนอะ ไหน อ้าว ขอบคุณพี่หญิงเกาหลีมาแล้ว เหมือนเดิม
ขอบคุณพี่หญิงเกาหลี
เดี๋ยวถือไปก่อนนะ แม่หญิง สำหรับเธอ เธอต้องเรียกแม่หญิง
แม่หญิงใช่ไหม
เออ แม่หญิงเกาหลีทุกครั้งจำได้ไหม
ใช่กับข่าวว่าสิเป็นอยู่ทางพุ่น
ขอบคุณ
ตอนนั้นอุดรมาพอเป็นบ่
บ่ฮู้ แต่ฮู้แต่ว่าเอิ้นแม่หญิงเกาหลีแค่นั้นแหละ
อ๋อ ขอบคุณแม่หญิงเกาหลี
ได้แล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
เอา โอเค หาสิตาย เอา โอ้ มันได้ของแซ่บเป็นตัวนั้น แซ่บเด้ แซ่บ
ขอพักผ่อนในเด้อ มันสิเป็นลม เฮ็ดงานดีค่ะ
<laughs> พ่อสิเป็นลม พ่อสิตายแล้วนี่ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง
เกาหลีนะคะ สำหรับตำมะรุมนะคะ
น่าจะพอไหมครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอตุ้ยลำเพลิน Official มื้อนี้มากำลังใจอีหล่าเพิ่นอยู่นวนครนะพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ